ของขวัญของเพจเป็นพลังสู่ความรวยนะคะ มาแบบ late นิดนึงนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่นะคะสำคัญมากที่จะมามอบของขวัญให้เรานะคะ เพราะว่าวันนี้มันทอยที่ทำไลฟ์สดที่เพจกูรูสองชั่วโมงกว่านะคะ ก็มีคนเข้ามาชมมากๆนะคะ ตอนนี้น่าจะทะลุ ตัวเลขหลักพันคนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ข้อมูลพรั่งพรูมาก จึง อยากเอาของขวัญมาให้เพจเป็นพลังสู่ความรวยด้วย หัวข้อในวันนี้เนี่ย ใช้เป็นหัวข้อภาษาอังกฤษนะคะ แต่ ก็จะแปลให้และตีความหมายซึ่งมันสำคัญมากสำหรับเราที่จะขับเคลื่อนพลังงานชีวิตในการเจริญเติบโตและก้าวหน้าทุกทุกด้านอย่างสมดุลนะคะ หัวข้อภาษาอังกฤษใช้คำว่า your business might be small but the fact that you start something stay consistent and create นะคะ this for yourself is uh, ex นะคะ extraordinary นะคะนั่นหมายความว่าธุรกิจของคุณอาจเล็ก แต่การที่คุณเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างสม่ำเสมอนะคะและสร้างสิ่งนี้ด้วยตัวคุณเองนะคะนั้นอ่ะมันไม่ธรรมดานะคะ ดังนั้นเรื่องธุรกิจนะในยุคนี้สมัยเนี้ย มันเป็นเรื่องราวของไม่ได้ทำธุรกิจแบบดั้งเดิมอีกต่อไปนะคะเป็นเรื่องธุรกิจของการดัดแปลง นะคะแปรรูปและนะคะมี mini size แต่ powerful mini size แต่ powerful หมายความว่าเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่ได้มีผู้คนจำนวนมากมายในการที่จะทำงาน แต่มันทรงพลังมากเพราะมันมีเครื่องมือ มันมีนะคะในเรื่องราวโลกออนไลน์ และมันมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามานะคะ support มากมาย ถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างของคนที่จะทำธุรกิจแล้วนะคะมีผู้คนจำนวนน้อยมากๆเนี่ยนะคะก็เอ่อก็จะมีในเรื่องที่เราเห็นบนโลกออนไลน์เนาะอย่างอาจารย์บัณฑิตเนี่ยนะคะท่านก็เป็นเอ่อเป็นธุรกิจที่ไม่ได้สร้างเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอะไร แต่นะคะมันมีธุรกิจเรื่องของความรู้นะคะที่ผู้คนอยากจะเรียนรู้โครงสร้างนะคะโครงสร้างในการที่จะนำนะพลังจากตัวแต่ละคนเองเนี่ยเอามาใช้เพื่อนะคะไปสร้างชีวิตใหม่ และนะคะเมื่อเรานำพลังในตัวเองนะคะเป็นองค์ความรู้ที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่ชั้นยอดเยี่ยมอะนะคะที่มีพลังมหาศาลเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ไม่ต้องไป นะคะลงทุนในมวลอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะคะเหมือนเหมือนแต่ก่อนและก็สร้างนะคะทำให้อาจารย์บัณฑิตตอนนี้มีตัวเลขนับเป็นพันล้านนะซึ่งมหัศจรรย์มากนะคะในช่วงเวลาที่ เปลี่ยนถ่ายจากการที่อยู่ในอาชีพของการเป็นวิทยากรมาเป็นนะคะผู้สร้างแรงบันดาลใจและก็เปิดคอร์สสอนเนี่ยนะนี่ก็เป็นเรื่องราวตัวอย่างเป็นต้น แล้วลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์บัณฑิตก็ประสบความสำเร็จกันเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ต้องมาลุกเป็นเจ้าของกิจ ธุรกิจกิจการนะคะที่เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะอันนี้คือ ยกเป็นตัวอย่างแต่ว่านะคะในเรื่องราวของธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะระดับไหน ขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะคะถ้าคุณนะคะไม่มีในเรื่องทักษะที่ถนัดในธุรกิจที่คุณทำโรจี้ว่าปวดหัวนะเพราะโรจี้มีพี่สาวท่านหนึ่งเนี่ยนะคะเอ่อ ด้วยด้วยจิตใจที่นะคะเป็นเป็นนักสู้อะนะคะมีพื้นฐานในเรื่องความเป็นนักสู้ตั้งแต่เด็กเนี่ย แล้วก็คุ้นชินกับการที่จะต้องลงทุนนะแล้วก็สร้างอะไรต่อเมื่อไรเนี่ยแล้วก็จะมี บุคลากรและก็จำนวนคนมากมายที่เรียกว่าลูกน้องเนี่ยคือมีพื้นฐานของความเคยชินการมีลูกน้องนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นพลังงานต่อเนื่องนะคะซึ่งมันเป็นการสลัดนะคะในเรื่องเราของนะคะภาพลักษณ์และก็พลังงานเดิมๆไม่ได้เนี่ยก็คือคนที่ขี่หลังเสือนะคะหรือคนที่เคยอยู่ในนะคะพลังงานเก่าๆเนี่ยนะถ้าเมื่อไหร่ที่ ยังยังยังมีนะคะ power ในการที่บอกว่ารู้ว่าโมเดลเนี้ยเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำบางทีมันก็ต้องลุกขึ้นมาทำแบบนี้นะคะก็คือเป็นไลฟ์สไตล์เดิมๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงใหม่เนี่ยมันดีมากๆเลยที่คุณจะใช้นะคะตัวคุณเองเนี่ยเป็น super power ครบวงจร <laughs> super power ครบวงจรโดยที่มีงานงอกนะคะจากตัวคุณเองโดยไร้ต้นทุนอันนี้คือยอดเยี่ยมมากนะคะมันโทจี้บอกว่ามันโทจี้เรียนรู้เรื่องพลังเนี้ยนะคะจาก คนที่สอนเกี่ยวกับการเป็นผู้สร้างเปลี่ยนนะคะพลังงานจากตัวเราเองภายใน เก้าสิบ วันเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงแล้วตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นนะมันจะเป็นอุตสาหกรรมนะคะที่มีแต่เราเพียงคนเดียวแต่สามารถนะคะสร้างรายได้มากมายมหาศาลโดยไร้ต้นทุนอันนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันแต่วันนี้นะคะ อยากจะให้ให้ทุกคนเนี่ย นึกถึงนะคะว่าสิ่งไหนก็ตามที่คุณทำต่อเนื่องไม่ว่าอะไรก็ก็ตามเนี่ย ถ้าคุณเอาความต่อเนื่องในส่วนที่คุณรักและรับปรารถนาดีอันนี้ก็คือจะเข้าระบบเก้าสิบวันได้เลยนะนะคะ นั่นก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องหาความรัก นะคะในจิตนะคะในจิตของคุณในความรู้สึกของคุณในชีวิตของคุณที่คุณหลงไหลและคลั่งไคล้ในสิ่งที่จะต้องลงมือทำและชนิดที่ว่านะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะไม่ทิ้งสิ่งสิ่งนั้นนะนะคะแล้วนะคะคุณให้เวลากับสิ่งสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องและนี่แหละมันจะเป็นพลังมหาศาลนะคะที่ทำให้คุณน่ะไม่จะต้องไม่ต้องไปแบกเป็นนักธุรกิจที่อาจจะลงลงทุนมหาศาลและต้องใช้คนจำนวนเยอะแล้วไม่รู้ว่านะคะกลไกรูปแบบการตลาดเศรษฐกิจนะคะเหตุการณ์สถานการณ์ มันจะผันผวนยังไงมันจะมีนะคะผลกระทบกับสิ่งที่คุณลงทุนและบริหารธุรกิจแน่นอนแต่กลับมานะคะบริหารชีวิตตัวเอง นะคะบริหารชีวิตตัวเองเพราะเมื่อไหร่ที่นะคะคุณเข้าใจในเรื่องของการบริหารชีวิตคุณคุณเองนะคะ เรียงลำดับในเรื่องของพลังงานตั้งแต่ระดับความคิดนะคะความรู้สึกและการลงมือทำอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะถ้าคุณบริหารได้บอกเลยว่าชีวิตคุณนะคะคือเนื้อนาบุญที่แท้จริงคืออุตสาหกรรมในการสร้างและผลิตเงินจากตัวคุณเองอย่างแท้จริงและไร้ต้นทุนเรียกว่างานงอก จากตัวคุณเองนะคะจงหางานงอกจากตัวคุณเองให้ได้แล้วคุณจะไม่ปวดหัวกับการไปทำงานประจำอีกเลยและคุณจะไม่ปวดหัวจากการทำธุรกิจที่อุรุงตุงนางให้วุ่นวายอีกเลยและคุณไม่มีการเสี่ยงการขาดทุนอีกต่อไปมีแต่กำไรงดงามเพราะนะคะงานงอกจากตัวคุณเองมันไร้ต้นทุนค่ะ สิ่งที่เป็นต้นทุนที่ยิ่งใหญ่คือความรักที่ก็จะลงมือทำจนสร้างสินค้าและบริการขึ้นมาจากตัวคุณเองนะคะฝากไว้ให้คิดนะคะแล้วค่อยไปหานะคะว่าตัวคุณเอง นะมีอะไรที่จะงอกนะคะมาเป็นงานและสร้างเงินให้กับตัวคุณเองได้และคุณจะเจอแน่นอนค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย